กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนะพา ชาแนล เนาะมาพบมาพ้อกันกับแม่ในนะพามื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าพี่น้องเอ้ยทางแม่ในนะพาเองก็ได้เดินทางมาที่วัดป่ามหาโชคเนาะกับทางเอื้อยแก้วเพิ่นสบายดีเด้อเอื้อยแก้ว
สบายดี
โดยมื้อนี้ก็สิพากันมาทำบุญเนาะพี่น้องจังใดก็สิได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะโดยก่อนเข้าไปเบิ่งไปชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้แม่ในนะพาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
เด็กกันเด้อมาแจ้งทางคณะกรรมการของพวกเราเอ่อมาหยาดน้ำอุทิศถึงดวงวิญญาณหาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายผู้ที่ลาโลกนี้แล้วไปสู่โลกหน้าแล้วนั่นให้มาหับจำเอาในเวลาตอนเช้าวันนี้เด็กกันเด้อเอาเอามานั่งโต๊ะนั่งตังลูกหลา
เขานั่งเอ้ยแก้ว
เออมานั่งมานั่งตังนั่งโต๊ะนั่งตังแล้วมาแจ้งสื่อเสียงเรียงนามมาจากบ้านใดเมืองใดสื่อได้ใดเลยลูกหลาสื่อนางคำแก้วมาจากบ้านใดลูกแพงบ้านข้อคำเถ่าเมืองเมืองเมืองจำพรเออเมืองจำพรแขวงสวรรณเขตมาแจ้งสื่อเสียงเรียงนามต่อยอดสร้างอุปกรณ์เป็นเงินเท่าใดน้ำจากแพ็กน้ำสองแพ็กฮะนมแพ็กหนึ่งและก็ต่อยอดได้ลูกแพงสิบพันกีบมาจังหน่อยจังหลับพรหยาดน้ำต่อไปสื่อได้ได้ลูกหลา
ชื่อสุธา
สื่อนางสุธามาจากบ้าน
มาจากบ้านโคกประวาย
มาจากบ้านโคกป่าหวายเมืองจำพร
บ่เมืองอุทุมพร
คนคนที่เนาะเมืองอุทุมพรเมืองซิโน
โดย
แขวงสวรรณเขตมาแจ้งสื่อเสียงในนามต่อยอดช้างอุปกรณ์กับกุดเป็นเงินเท่าไหร่
เงินสามพันกีบ
สาวพันกีบน้ำ
น้ำสองแพ็ค
น้ำสองแพ็คอันนี้น้ำหยาดเตรียมไว้ใส่ในใส่จอกนึกกันเลยเด้ออ่าทานไปแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าบ่ใส่ตู้ทานไปแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าท่านมือเศร้าให้ไหลเข้ามือเพนเด้อกันหน่อยเด้อทานไปแล้วยามจะทำการค้าหากำไรให้มีโชคโลภก็อย่ามาพาน
รับพรก่อนบ่
ม่านก็อย่ามาเกาะเคาะก็อย่าสู่เห็นเว้นก็อย่าสู่กายให้ขายได้แต่กำไรเด้อกันหน่อยเด้อขายอันใดจะเป็นแพรหรือผาพรแผ่นป่าแพรรั่วตัวไปให้ขายดีขายได้กำไรดีมีสื่อ ให้คนหลังเอื้อเอื้อมาซื้ออยู่กุยามเด้อกันหน่อยเด้อกำไรงามขายได้แนวใดให้ตกแต่งขายสบู่และแป้งมาแรงเศร้าเดนังขายคนหลังไล่ไล่มาซื้อผลจนหมดขายเงินสดหรือดาวและยายาวหรือสั่นขายน้ำมันหรือแป้งยาสีฟันบงจากพ่อขายขนมและข้าวต้มนิยมซื้อสื่อดังเด้อลูกหลาเด้อหยาดน้ำเด้อลูกหลา ยะถาวลีวโหปโลสัพพะการังนาเตยะเด หัวมุนมามุนมา ปาเสติอนุพราวินาปาสิติมังลังยตา สิติปวันตุติสา ธุ อ้าวได้แล้วเย็นในมดลูกแพง เออ กระป๋องเป่ามันก็เอาไปทิ่มไม่พอเท่าเลยเด้อลูกหลานเด้อเด้อ เออประหยัดใจเงาใหม่เงาตอกแล้วอุทิศถึงดวงวิญญาณหา ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรขอให้มาจับเอาในเวลาตอนเช้าวันนี้เอาสาธุ อยู่คนละบ่อน
รู้จักกัน <laughs> โดย
เออรู้จักกันเออเนี่ยพี่น้อง อ่าต่อไปผู้ที่ว่ากำลังมามาแจ้งสื่อเสียงเด้อก็เลยเด้อ มาขอจับผาจับแพ เหลื่อมเมาเม่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮงเฮง
เมาเม่งอยู่ในเฮือนเฮา
เฮงเฮงรวยๆมีโชคมีลาภเนาะ
ก็คือพ่อคือแม่เฮาเด้อก็เลยเด้
แม่ในนภาว่าสิย่างออกมาหยาดน้ำพี่น้องเอ้ย
อ ยกแต่เก้าเต้าเจอหัวผู้บักเกิดเต้า
ก็เห็นเพิ่นเนาะ
เพิ่นนอนอยู่
เอ่อผู้ให้กำเนิดเฮามูลมังสักขยายัง
เพิ่นนอนอยู่พี่น้องเอ้ยแม่ในนภาตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นกับปันไหนหมดแล้วเนาะก็
เฮงเฮงรวยๆมื้อนี้
โอ้ยเพิ่นผู้งามแท้เนาะ
เนาะผู้เป็นลูก
โดย
เอองาม
เอ่อเกิดมาเฮาหวนระลึกถึง
มามาหยาดน้ำเจ้าแก้วบัดนี้ โอ้ยตกใจเบิด
คุณของพ่อของแม่
ฮ่า
พ่อแม่ เฮานี่ยกใส่เก้าเต้าใส่
เพิ่นอยู่ในนี่เนาะเพิ่น
โดย
หัว คุณพ่อนั่นเสมอดังตาขัว คุณแม่นั่นเสมอดังตาซา
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ย้าน
ให้เจ้ายับแยงไว้วันขึ้นทุกเศร้าคำแสนสิทุกหมื่นสั้น
ตกใจเบิดข้อยก็ดิ
เมื่อหน้าสิหังมี
เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นแม่นายอยู่บ่
เด้อกันหน่อยเด้ออาสาธุ สังวานของสวรรค์เนามีผลลงคนการ่ำรวยมหาศาลเนาะก็เลยเนาะเออเขาตั้งมุกตั้งใจหลายบอนไปขึ้นไปสักการะบูชาไปขอโศกขอลาภองค์หนึ่งบ่ให้กับองค์หนึ่งเด้อกันหน่อยเด้อเออมีแต่บอนมีฤทธิ์บอนมีเดชบอนมีหูแก้วตาทิพย์
ไปในหันก็เห็นได้โง่นะธุ
บอนโศกนำโศกนำ
โชคมีลาภ
สาธุพี่น้องเอ้ย
ลาภ
มีเฮง
นี่เด้เนาะ
นำความหังความม
เพิ่นก็ผู้งามีแท้เนาะ
คอยหยาดน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นก็บ่ได้ไปได้พี่น้อง
นำความ สุข มาสู่อยู่ในครอบครัวเงินซานของพวกเขาก็
โดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ผู้งามแต่เหลือบ
คือเพิ่นอยู่ถึงเด้อกันหน่อยเด้
โชคมานร่ำรวยมื้อนี้
อืมร่ำรวยร่ำรวย
อ
ไปสาวแก้ว
อือ ไป
โชคดีอหลีมื้อนี้เนาะ
แม่นโชคดี เห็นคนละตัวเลยนะข้อยก็เห็นคือกัน
สแก้วเคยถอดเอากระแจอยู่บ่เนาะ
จักเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก่อน กำลังอันกำลังสิไปหยาดน้ำเห็นงู
เห็นงูบ่ลูกหล่ะ
โดยให้เด้ค่ะ
เลย
ข้อยก็ตกใจ
แน่ เอาเด้อเอาเด้อ
โดย
เพิ่นให้เลยเด้อ
เพิ่นให้โชคเนาะพ่อเนาะ
ให้โชคได้
โดย
งูใหญ่เจอบ่ลูก
ใหญ่
ไม่ใช่เลย
อันนี้เด้เด้ค่ะ
สองโต
ลองโตพู้น เราเห็น ห้าสิบพันด้วย
โดย บูชาเอาคันมักบิงก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ใส่ตู้นี้เลยบ่
ใส่ตู้รถก็ได้ พอดี เปอร์เซ็นต์กับ นอกให้ จะถูกไปใส่อะไรอย่างไร วันพุธ
เอาตัวใดไหนก็ได้คือกันเบิด
วันใดก็ได้มันบ่แม่นเปลี่ยนตั้งแต่วันเกิดมันเบิดแล้วอื่นก็ได้
อันนี้ถูกนี่ก็จะหาบ่หรือว่า
ห้าพันกีบ
ถูกแล้วบ่ตะแกะ ได้ได้ได้ดวงเนาะเอาก็ย่าเนาะ
เอา
กินทานเลยเนาะ
แม่
ไป
เอาตัวเห็น
พี่น้อง ไปประหยัดน้ำ
หัวใจจนบ่มี
ไป
ใหญ่เด้อ ใหญ่
มีหยัง งูหยัง
บูฮู้ว่างูหยัง
บ่รู้จักงูหยังเนาะ มีเห็นว่าว่าน่ะบ่จักได้
อันสมมุติว่าบ่เอื้อยสมมุติว่าอยากเสริมดวงหันมีอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่เพิ่นยังไปกิจวิมล
โอ้โดยปกติแม่นมื้อใดเนาะเพิ่นรับ
คันว่าเพิ่นบ่มีกิจวิมลก็วันใดเพิ่นก็รับ
โอ้โดยว่าแต่เพิ่นอยู่เนาะ
อืม อืม
โดย ไปมื้อนี้บ่ได้เสริมดวงจ้ำพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วเราได้ดวงแล้วมื้อนี้
<laughs> จังใดก็ได้แหละเนาะสาวแก้ว
เพิ่นบอกแล้วเอาหนักๆโลดเนาะเออเอาหนักๆโลด
จังใดก็มีหวังครึ่งหนึ่งเลยเนาะสาวแก้วเนาะ
แม่นๆ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยว้าแต่ข่อยมาแต่กี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดได้สาวแก้ว
วิดีโอก่อนเด้อแม่
อันเอ้ยแก้วเอ้ยอันนี้นะเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดได้
ติ
ข่อยมาตอนตะกี้นะ
บัดนี้นะ
บัดนี้นั่น ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเนาะ อ๋อสาวแก้วพันธุ์ยังอันนี้ น้อยๆนึงก็เป็นแน่นี่
อ๋องามอยู่
หมักกระแตบเนาะพี่น้องหรือว่าหมักถั่วแฮโดย
โอ้ยบักถั่วแห้
อันนี้ก็กกดอกแคเนาะ
พี่น้อย
อ่าพี่น้องเอ้ย
ว่า
เบิ่งเด้อ
อืม
อุ๊ยขอโทษนะข่อยปรุงไปเลย
ทำมีทำบุญ ดอกแคนเด้อเนาะ
โดย
อยู่แซ่บเด้ ดอกอีหยังมันเป็นสีม่วงๆนี่ดอกหยัง
ป้า อันนี้แม่ในนภาเองก็บ่ฮู้จักเนาะจักแม่นดอกหยัง
งามเนาะ อืม
โดย
วัดอีหยังนะลืมแล้ว
วัดป่ามหาโชค
วัดป่ามหาโชค
โดย
วิวก็ได้ งามได้เนี่ย เห็นแต่คนอื่นมาก็บ่ฮู้ว่าตอันเจ้าของสิได้มามื้อนี้นะ
บุญฮอดยอดเกี้ยวเนาะ
บุญฮอดแม่นบุญฮอดยอดเกี้ยว
โดย
เห็นแต่เขาอั่นเอาลงเฟซลงหยังหั้นโอ้สะออนอยากไปเด้ว่ะ ก็มีบุญได้มาฮอดแล้วได้บัดนี้ค่ะ
บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้อง ไผที่ว่า
อืมบ่ได้แดดเด้อ
แวะผ่านไปผ่านไผที่ว่าผ่านไปผ่านมาเส้นดงเห็นก็แวะเข้ามาทำบุญได้เนาะนี่ บรรยากาศก็ชุ่มเย็นพี่น้องเอ้ย <coughs> อากาศก็ดีดีมื้อนี้เนาะสาวแก้ว
แม่นบ่แดด
บ่แดดเป็นใจอีหลีมื้อนี้ พากันรอบที่แล้วแม่นายนภาก็ได้มีโอกาสมากับทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นพาขี่รถใหญ่มารถ ล่มกันมานำทางอย่าคือว่าบ่ไกลปานใดเนาะมื้อนี้รถ
คือแก้วเพิ่นพา
ขี่รถจักรกับอัน เอื้อยแก้วเพิ่นมา ก็คิดว่าอัน หลงทางว่าซั่นซะ โดยบัดแล้วรถ แบบขี่รถจักรเลยเนาะก็เลยไกลแน่นะแม่นมาถึกอยู่พี่น้องเอ้ย อ้ามาบัดนี้ก็แปลกหูแปลกตา
เนาะ
งามได้บัดนี้นะงามกว่าแต่ก่อนเนาะ
แม่นแม่น
โดย นี่เด้เนาะ ปู่พญานาค ปู่ย่าองค์นาคาพี่น้องเอ้ย ไปไหว้ตัวนั้นก่อนบ่
เนาะไปลูก
ไปหาพระเทพสุวรรณก่อนเนาะ
โดย
โดย ภาพก็อาจจะบ่นิ่งเด้อเนาะอาจจะสั่นๆแน่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนหลายๆเพราะว่าแม่นายนภานี่ยังบ่ทันมี อันไม้กันสั่นเนาะโดย ก็สิเป็นบรรยากาศธรรมชาติก็สิมีเสียงลมแน่เนาะ อิหยังก็เนาะ
โอ้อันบ่ได้เคยคิดว่าสิได้มาได้นี่
โอ้นี่ก็คือ ปู่เวสสุวรรณโนเนาะทุกคน
ไปหาก็ได้นะเนาะ ถ้าหากว่าแม่นางมีในเด้อเด้อมีหยังก็ตาม อยากเอามาถวายอยู่วัดมหาโชคจังหวัดนครสวรรค์ทางนี้ ก็ให้เอามาแจ้งทางคณะกรรมการของพวกเรา มาหยาดน้ำอุทิศเป็นดวงวิญญาณหาเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรรมนายเวรใจศรัทธาของเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าป้าเจ้าลุงปู่เอาเจ้าหลานเจ้านายไอ้น้อง ทหารตำรวจทุกภาคส่วนทุกครอบทุกครัว ทุกคนทุกคนทุกแก้วน้อยใหญ่
ไปลืมแพ้ไปเดี๋ยวเห็นแพ้ทุกคน
เด้อเด้อ เอาต่อมาเป็นแม่เนาะ
หลายอย่างหลายแนวเตรียมเนาะ
ทูบก็ดี เป็นไปสักการะบูชาเฮาสิถือเมื่อไปไหว้ไปเฮือน คาดคะเนว่าที่บ่ถูกเนาะกันเนาะ เพราะว่าทูปอันนี้สร้างมาโดยเฉพาะเนาะกันเนาะ ทูปปู่อนันตาคนคำมียาคำต้นสีก็ต่างหากเจ็ดสีเนาะกันเนาะเออ
นะสแก้วเข้าไปเลยแบบนี้เนาะ <coughs> มื้อนี้ก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย คนก็ยังบ่ทันมาหลายปานใดเนาะบรรยากาศก็เงียบสงบ
ที่ผู้ที่นั่งก่อนที่ตุ้มแทน สื่อไม่ได้เลย ไม่ออกดาวมาจากบ้านอุดมมีชัยเมืองไกรสอน แขวงสะหวันนะเขตจะมาแจ้งสื่อเสียงกันเลยอาจารย์ทู บูชาเอาทูบลูกหลาน ขึ้นไปขอโชคขอลาภขอความหมั่งความมีขอความร่ำความรวยน้ำเพิ่นเด้อเจ้าลูกเจ้าหลานเรา
ลงมา รำคาญอีกอะ โอ้เฮาก็หอยว่า
ไปบัดนี้ โอ้เพิ่นกำลังสิก่อสร้างหยังเด้บัดนี้เนาะ
อืม เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ
โดยเพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็ต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังสิวางแผนเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกเพราะว่าพื้นที่เพิ่นก็กว้างพอสมควรเนาะ
อืม
ฮามุมนี้งามขนาดสาวแก้วเอ้ย
โดย ปลูกปั้นกันเนาะ สวยงาม
ตอนช่วงแม่ในมาฮอดที่แล้วหั้นแม่นมาฮอดประมาณเที่ยงเนาะคนหลายหลายบ่มีฮอดหม้องจอดรถไปเสี่ยงซีไปรูปของบ่เอื้อยแก้วบัด
ไปแล้ว
ไปทางใดเฮ็ดจนตกบ่อยู่หั่น <laughs> สาวแก้ว
จับเอาไปเลย
โอ้ยเนาะ
จับเอาเขาจะบ่แม่นนะจับ
บ่แล้วข้อยก็สิเสี่ยงใหม่แหล้วเนาะตกเบิดบ่จับเอาซะเนาะ
เด้ โดย
เบิ่งไปสิได้สาวแก้วเพิ่นปิ้นขึ้นไปสิได้เพิ่นเบิ่ง
ปิ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้เจ็บบ่โดยพี่น้องเอ้ยแม่นายนภา ซี เอ็ม ซี ก็สั่นบ่ตก อันตกก็ตกเบิดของอันเนาะเมื่อใดแม่นายนภาก็ได้เลือกกันที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยบัดไปเบิ่งใบ ซี เอ็ม ซี ก็บ่มีเนาะกันที่สิบเอ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ปรารถนาเอาบ่ว่าสิได้กันใดก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยขอให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยพาไปรูปกล้อง
อธิษฐานกันเลยเนาะ
โดยอธิษฐานก่อนจังรูปเนาะว่าสิดังหรือบ่ เป็นจังได้เสี่ยงมึงดูสิสมหวังอยู่บ่เรื่องความรักเนาะโอ้ยกำลังมาสาวแก้วกำลังมาเอาสู้ๆได้ก็อยากพืชได้เนาะพี่น้องเอ้ยเด้อสิแก้วเด้อ
เออ
จะม้อยพืชแท้สาวแก้วเลย
พืดยังว่าอยู่
เนาะ
อ่ะ
โอ้ย
เมื่อยเลย
บ่ดังเนาะ
บ่ดัง เงียบ
สาธุพอแหละโดยเนาะแม่ในนภาก็ได้เฮ็ดบุญแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยว่าสิมาเสริมดวงกะเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นก็เสริมอยู่นี่แหละเนาะโดยแม่ในนภาเองก็สิคือสิได้เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็มีถ้าว่ามีโอกาสก็มื้อหน้ามื้อในก็สิกลับมากลับมาไหว้เพิ่นอีก หรือว่าได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็สิกลับมาอีกเนาะไอ้แก้วสิได้มาอยู่บ่
มาได้มา
<laughs> โดย
คันได้มาก็โทรบอก
โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้โตกลับก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีนี่ไอ้แก้ว
บายดี
โดย